สวัสดีครับ พี่น้องผู้สุผู้สุคนนะครับมื้อนี้มาพบพ้อกับโจ้ ภูพานคือเก่าเหมือนเดิมพาพี่น้องมาเที่ยวบิ๊กซี ไปชมกันเลยครับ ขอขอบพระคุณทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ